สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สีสันบันเทิงมาตามสัญญา กับภาพความสนุกที่ยังประทับใจกันไม่พัก ในมหกรรมความบันเทิง 54 ปี 3Miracles
งานฉลองวันเกิดช่อง 3 54 ปี 3 Miracles เมื่อวานนี้ ทุกการแสดงเป็นมหัศจรรย์ความรักของนักแสดงและแฟนคลับสุดๆ ค่ะ
ปีแรกเนี่ยก็น่ารักเกินต้านเลยค่ะ
พระอาทิตย์ที่เกินต้าน แต่ที่เกินต้านกว่าคือพวกเราเนี่ยแหละค่ะ
เพราะเราม่วนอยู่แล้ว
บอกแล้วร้อนแรง
ก็พร้อมเดบิวต์นะคะ
ชื่อบอยแบนด์อะไรครับ
เจ็ดเทวดาครับ
ผมเน้น energy
ให้แค่นี้ยกขา
โชว์คลั่งรักเอ้ยโชว์ half time คู่จิ้นคู่จริง แข่งหวานหยุดโลกเสียงกรี๊ดทะลุจอไม่เกินจริง
เป๊ะอยู่นะถ้าเต้นกัน
ว่าค่ะ คิดสดเลยค่ะ
โชว์หวานให้ประชาชนรู้
เหลือแค่ใส่ชุดขาว
ฟ้ารักพ่อค่ะ
จริง ๆ แล้วในใจมือตีก้นไปแล้ว
ก็ต้องให้สมกับเพลงที่เราเลือกเต้นหน่อย
บอกว่ามองนานๆ ก็เลยต้องสวย
พี่แต้วสวยจริงๆวันนี้
เราจะโชว์ให้เต็ม stage ครับ
ทดสอบสมรรถภาพอะค่ะว่ายังไหวกันอยู่หรือเปล่า
ไฮไลท์ศึกดวลแข้งซุปตาร์ผู้จัดการทีมเจนนี่และกัปตันเกรซอย่างรักษาแชมป์ให้ทีมสีพีชรัวลูกโทษชนะสีฟ้าทีมแอนบอย ด้วยสกอร์ 6-4 พร้อมสร้างตำนานกันสุดๆ ค่ะ
quarter แรกเขาเรียกว่าชิมลาง quarter ต่อไปตะข่ายน่าจะเปื่อย ใช่พี่ตะไปโยนทิ้งแล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยผมเอาคู่สีเทาเนี่ยมาลงเล่น
แล้วก็ขาดกลางสนามเลย
ผมก็เลยรู้สึกอับอายมากครับ เราก็เลยหมั่นเขี้ยวก็เลยจับเย็บเลย
เหตุผลที่มันคนละสีก็เดี๋ยวมันน้อยใจกันครับ
ในเกมผมกลัวไม่สนุก เอาจริงตอนสุดท้าย เพื่อตัวเองครับยิงเพื่อตัวเองก่อนเลย ขอแก้หน้าก่อนเลยตะกี้
อายครับครั้งหน้าไปนั่งวินก็คงจะได้โดนวินแซวตลอดเวลา
เรียกว่าเป็นแชมป์ลูกโทษไง
หัวใจจะหลุดออกมา ไม่เคยดูบอลที่ไหนแล้วสนุกเท่านี้มาก่อน และยิ่งได้ยิงเอง โอ้โห แบบนึกว่าบอลโลก
สีฟ้าครึ่งแรกฟอร์มทีมชาติ ผู้จัดการแอนกัปตันบอย มีหนุ่มโป๊กเป็นความหวัง ถึงขาเจ็บพลาดทำประตูแต่ใจสู้ลากเหลือให้กรีดลั่น หนุ่มอเล็กแรงดีเพราะมีอัดฉีดจากสาวโบค่ะ
สำหรับทีมสีฟ้าตัวเต็งก็เป็นโป๊ปนะ แล้วก็ส่วนตัวแย่ก็น่าจะเป็นเจมจีชนะอยากถือถ้วยอะมันเท่ดีอ่ะ
ใช่เขาไม่รู้พี่แอนอ่ะ แล้วไปเจอบอกพี่แอนทำไมแบบบอกผมตัวจี๊ดอะปีนี้ผมเจ็บอยู่แล้ว เอ้าพี่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ยิงเวืดไปทีหนึ่งฮะเกือบได้แล้ว
ไปอาบน้ำมาใช่ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย เตะบอลก็คือแบบ
เกิดมาก็คือเตะตลอด
ทอดปั๊บก็มาพร้อมลูกบอลเลย
ผมมีโอกาสได้จับบอลหนึ่งครั้งฮะหน้าโกเลย เกือบแล้วแต่สุดท้ายหลอกพี่เขาไม่ผ่าน ฝากไว้ก่อน
ค่ะ
พ่อยิงเข้าฟ้าจะวิ่งไปหอมแก้ม
สู้เพื่อฟ้าเลย ขอให้เล็กได้ยิงสักหนึ่งลูกครับผมขอร้องแหละว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วอะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ได้เห็นภาพบรรยากาศเบื้องหน้าสุดมหัศจรรย์สนุกฟินและหวานของงาน 54 ปี 3 Miracle กันไปแล้วนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้ไม่พลาดค่ะ มีเบื้องหลัง ทั้งแบบติดขอบสนาม และในห้องพักนักแสดงมาฝากกันค่ะ
ใครจะยังไงก็มีเธอแม้วันที่ไม่ได้เจอก็จะรอเธอในฝันข้างรักไม่ไหวก็เธอน่ารักไม่รักได้ยังไง จะวันไหนก็ Happy Love Day Love is amazing You are amazing
เป็นแชมป์ครับผม
ความฟิตเป็นไง
ความฟิตเป็นศูนย์
ใช้อะไรเล่น ใจเล่น
หน้าเล่นอย่างเดียว
จะวันไหนก็ Happy Love Day
What you done babe Yeah I'm going crazy แบบว่ามองแล้วเสียอาการหยุดน่ารักได้ มันไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิต จะมีใครเข้ามาให้ความรักแบบ no limit ทำครั้งแรกในพีระมิดเชื่อ
อยากให้มีวิ่งผลัดผู้หญิงบ้าง
จริงๆอ่ะบอกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะเนาะ
ใช่
กำลังใจวันนี้เยอะเตะบอลสนุก
ได้เจอก็จะรอเธอในฝันข้างรักไม่ไหวก็เธอน่ารักไม่รักได้ยังไง จะวันไหนก็ Happy Love Day Love is amazing
โอ้ย
Happy Love Day Love is amazing
ตรงนี้เขาตั้งใจมาเขาแค่ต้องการใช้รองเท้าของเขาให้เกิดประโยชน์
ไม่มีใครจะยังไงก็มีเธอแม้วันที่ไม่ได้เจอก็จะรอเธอในฝันครั้งรักไม่ไหวก็เธอน่ารัก
เรียกว่างานนี้ทั้งนักแสดงและบรรดาแฟนๆ มาเป็นความมหัศจรรย์ให้กันและกันนะคะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
ขอบคุณทุกคนที่ support ช่อง 3 มาตลอด 54 ปี และอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะ พรุ่งนี้มาต้อนรับละครจนกว่าจะได้รักกันในรายการพิเศษ จนกว่าจะได้รักกัน special เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 3 กด 33 ห้ามพลาดเลยนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าจากลินอาราวสวัสดีค่ะ